เรื่องนึงคือออกกำลังกายนะเดี๋ยวนี้รู้แล้วว่าสำคัญที่สุดคือกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อคือสินทรัพย์ที่มีค่าที่สุดของเรา โดยเฉพาะคนที่อายุมากขึ้นนะครับ ต้องไปทำไงก็ได้ในการมี weight training session อาทิตย์หนึ่งต้อง 3 วันนะครับ3วันเราก็ต้องเล่นหนักพอสมควร แล้วก็ต้องกินโปรตีนให้ถึง ทีนี้พอกินโปรตีนถึงปุ๊บเนี่ยก็กลับไปที่เรื่องเดิมเรื่องอาหารว่าอาหารประจำวันถ้าคุณกินถึงได้ยอดเยี่ยม ดีที่สุดคือกินจากอาหารที่คุณกินนี่แหละนะครับไม่ต้องไปกินของอาหารที่แบบเป็นอาหารเสริมต่างๆ แต่ถ้าไม่ไหวคือยัดเท่าไหร่ก็ไม่ถึงสักทีเนี่ยก็ ลองไปดูพวกโปรตีนที่มันไม่ได้เป็น UPF อะซึ่งผมเจอหลายยี่ห้อละหรืออีกอันหนึ่งที่safe safe เลยนะ ก็คืออกไก่ปั่น แต่ว่าอกไก่ปั่นเนี่ยต้องระวังว่าเขาใส่คืออกไก่มันปั่นรสชาติแย่ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นก็ต้องใส่สารให้ความหวานอะไรสักอย่างหนึ่งถ้าใส่น้ำตาลทีก็น้ำตาลก็เยอะขวดหนึ่งอย่างเงี้ยมีน้ำตาล 20 กรัม 25 กรัมก็มี ไม่ใส่น้ำตาลคุณต้องใส่สารให้ความหวานต้องถามว่าใส่อะไร เพราะสารให้ความหวานบางตัวอันตรายกว่าน้ำตาลอีก
กลับมาอีกครั้งกับหลักสูตรที่ผู้นำธุรกิจรอคอย Ultimate Business Bootcamp for Business Owners and Next Gen Leaders รุ่นที่ 2 ครับ อ่านรายละเอียดและสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Mission Academy หรือว่า Line Official @mission to the moon ครับ